สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งมาด้วยกันสองอย่างคือกระเป๋าและเครื่องสำอาง ดูชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกเป็นกระเป๋า กระเป๋าหลุยนะคะ ซื้อมาเมื่อวันคริสต์มาสนี่เองที่เซ็นทรัลลาดพร้าว เห็นไหม จะเป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะ กล่องเป็นอย่างนี้ กล่องกระดาษแข็งๆ ซื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินนะคะ เป็นร้านดังที่มีดารามาซื้อกัน เยอะมากเหมือนกัน เปิดมาก็เป็นอย่างนี้ เป็นกระเป๋าหนังผู้ชายนะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้ มีสองชั้น ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จ่ายเงินสดลดให้เหลือหนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถ้วน อ๋อ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหกร้อย หนึ่งหมื่นหกพัน ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย แล้วก็ลดออกไป เก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เป็นของขวัญวันคริสต์มาส จริงๆแล้วเรามีกระเป๋าไล่นี้อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อกระเป๋าตังค์ ก็เลยจัดมา ส่วนถัดไปจะเป็นเครื่องสำอาง นี่เป็นถุงของวันคริสต์มาส เป็นเครื่องสำอางจาก Candy Doll นะคะ ดูชิ้นแรกกัน ชิ้นแรกจะเป็น อ่า Candy Doll Liquid Foundation สี่ศูนย์สอง เอส พี เอฟ สามสิบ ขวดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท น้ำหนัก สามสิบ สามสิบ กรัม Candy Doll เขาจัดรายการอยู่ ซื้อ สองชิ้นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สามชิ้นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกะมาแล้วนี่ก็แพ็กเกจเป็นพลาสติกนะคะด้านหลัง เป็นพลาสติกใช้ง่าย ลองใช้ดูแล้วเมื่อเช้านี้ ก็เกลี่ยง่าย เขย่าเป็นน้ำน้ำค่ะ ซื้อ ฟาวเดชั่นมาแล้วก็ต้องซื้อแป้งมาด้วย นี่คือแพ็กเกจแป้งของเขา เป็น Candy Doll Pressed Foundation สีศูนย์หนึ่ง Mineral นะคะ เป็น มันจะมีสองสี อีกสีหนึ่งมันจะเป็นวิ้งวิ้ง ส่วนอันนี้มันจะไม่มีวิ้งนะคะ เป็นแป้งเสร็จ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท น้ำหนัก สิบ กรัม อ่า นี่ เป็นแป้งกระปุกเล็กๆ ไม่ใหญ่ แค่ สิบ กรัม ข้างในจะมีพับมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลย กะว่าเดี๋ยวปีใหม่ไปเที่ยวเราจะพกไปต่างจังหวัด ถัดไปก็เป็นตัวดังของเขาอีกหนึ่งชิ้นเป็น shading ค่ะ เป็น Candy Doll Shading Powder สูตรกันน้ำด้วย ก็เฉดให้หน้าเรียวเล็กนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนัก สิบ กรัม สิบ กรัม อืม นี่ค่ะ แพ็กเกจก็เป็นพลาสติก นี่ จะมีแผ่นกันมาให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวจะไว้ลองทีเดียวเลย เพราะว่าเพิ่งจะซื้อมาเมื่อวานนี้เอง เมื่อวานนี้วันคริสต์มาส นะคะ ตัวถัดไป เป็นอ่า ลิปสติก เป็น Candy Doll Lipstick อาร์ พี สีลามูนพิงค์ เป็นสีนูที่ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ปริมาณ สาม กรัม อันนี้ยังไม่ได้แกะ เหมือนกัน ยังไม่ได้แกะเลยแกะตรงไหนเอ่ย สีสวยลองที่เคาน์เตอร์แล้วจะมีสีแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งจะออกชมพู สีนี้จะออกเป็นสีนูดนะคะ นูดชมพู แต่ทามาก็จะดูนูดนูดสวยๆ เหมือนแบบสาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ย สีสวยมาก แล้วก็ราคาไม่แพง ห้าร้อยห้าสิบ บาท เนื้อลิปก็ไม่แตกด้วยนะคะ ถ้าทาแล้วก็แบบเนียน เนียนเลยแหละ แล้วก็ ซื้อของทั้งหมดนะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสมาชิกด้วย บี เอ น่ารักมากที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เป็นสาวประเภทสอง คล้ายๆคุณบุ๊กโกะ แต่เธอน่ารักมากคือตอนแรกเดินไปแล้วว่า เธอไม่อยู่ เธอไปทานข้าว เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามาใหม่ บี เอ ข้างๆเขาบอกนะคะ เสร็จแล้วกลับมา อ้าว เธอไปห้องน้ำอีก พอรอแป๊บหนึ่งแล้วเธอก็มา แล้วเราก็ เลือกของอะไรเงี้ย เขาบอกขอโทษนะคะที่ให้รออะไรเงี้ย เป็น บี เอ ที่น่ารักมากที่ Candy Doll สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ใครไปเดินที่นั่นลองไปดูก็ได้ ปรากฏซื้อของทั้งหมด แถมอันนี้มาให้ Fairy Drop ตัวนี้ เป็นมัสคาร่าที่ขายดีที่สุด อันนี้อาจจะเคยเห็นในวัตสันวัตสันกันบ้างแล้วค่ะ ราคาขายเขาก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นตัวเล็กเนี่ย ส่วนตอนนี้เป็น Fairy Drop Jelly Lip Gloss เอ่อ Nude Base Lip Gloss Treatment ค่ะ เป็น Lip Gloss ที่บำรุง ราคาขายเขาอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ บาท แถมมาสองตัวเลย ใจดีมาก ของ Fairy Drop ทั้งคู่ และก็แถมกระเป๋า มาอีก ข้างในจะมี กระเป๋าเป็นลูกๆ ลูกเล็กๆอยู่ข้างใน เบ็ดเสร็จแล้วรวมห้าใบ ใบนี้ ใบนี้ สาม สี่ แล้วก็ห้า ห้าใบค่ะ ช้อปปิ้งไปทั้งหมดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว รวมของทั้งหมดนี้ก็คือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ถูกมาก ถือว่าถูกมาก ได้ของเยอะมาก คุณภาพดีเพราะว่าเราลองเล่นทุกตัวแล้วที่เคาน์เตอร์ก่อนจะซื้อนะคะ แถมได้ของแถมเยอะอีก ถ้าเพื่อนๆสนใจ Candy Doll ยังไม่เคยไปลองกัน ไปลองกันได้นะคะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว บี เอ น่ารักมาก ถึงเธอจะเป็นสาวประเภทสองแต่เธอ take care ดีมาก ชอบ นะคะ ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้ ถ้าคลิปหน้ามีอะไร อย่าลืมติดตามชมด้วยค่ะ ไปละค่ะ